สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่องวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดแมวแมวแมวนะครับก่อนหน้านั้นผมลงแนวทางของอาจารย์ไปให้แล้วชุดหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมผมได้มาอีกหนึ่งชุดก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ หวยไทยบวกออมสินวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งทับสองทับหกห้า ข้อมูลใบนี้อาจารย์บอกว่ารูดห้าวิ่งห้านะครับ รูดห้าวิ่งห้าตรงนี้ เลขชุดของอาจารย์ก็มีอยู่สามชุดมีห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าคุณผู้ชม ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ตามนี้ครับข้อมูลใบนี้ ส่วนแนวทางของใบที่ผมลงให้ก่อนหน้านั้นถ้าจำไม่ผิดจะ วิ่งสามรูดสามนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดชุดนั้นนะครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ คนคอหวยครับแนวทางสามตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งทับสองทับหกห้า แนวทางของอาจารย์จะมีดังนี้ครับ ชุดที่อาจารย์ตีกรอบมาให้นะครับก็ สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก แล้วก็อีกหกชุดก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอนำไปได้เรียงกันดูเพิ่มเติมได้ผู้ชม แนวทางชุดสามตัวบนคนคอหวย ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทคนเหนือมังกรนะครับหรือว่าแอดนายสมาร์ทนั่นเอง ใบนี้จะเป็นข้อมูลสองตัวล่างครับสองตัวล่าง อาจารย์ให้แนวทางรูดมาก็คือห้านะครับห้า รูดห้าครับเลขชุดสองตัวล่างของอาจารย์ก็มีสี่ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้าแล้วก็แปด ห้าคุณผู้ชมสี่ชุด สี่ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า แปด ห้า ข้อมูลสองตัวล่างของอาจารย์ผ่านไปครับ เอาข้อมูลสองตัวบนของอาจารย์ไปด้วยคุณผู้ชมรัฐบาลไทยหนึ่งกุมภาหกห้า สองตัวบนครับอาจารย์บอกว่ารูดสองคุณผู้ชมรูดสอง เลขชุดของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทางก็มีสามสอง หนึ่งสอง ห้าสองแล้วก็เจ็ดสอง สามสอง หนึ่งสอง ห้าสอง เจ็ดสอง ตามนี้ครับสองแนวทางของแอดนายสมาร์ทคนเหนือมังกร ถัดมาจะเป็นแนวทางสองตัวบนตรงโต๊ดของแอดกรมเกตนุชนะครับ สถิติของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบเลยคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับ เข้าคู่หน้าแล้วก็เข้าคู่ทางนะครับหวยออกหนึ่งห้าเก้า งวดมาอาจารย์ให้มาแล้วคือใบนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้หนึ่งทับสองทับหกห้าสองตัวบนตรงโต๊ดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยครับ ตามนี้ครับแนวทางแอดกรม ถัดมาจะเป็นแนวทางของความคิดพิชิตฝันคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์มีห้าเก้าตรงนี้เข้าสองตัวบนคุณผู้ชม งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็คือใบฝั่งทางขวามือ ชุดสองตัวชุดสามตัวของอาจารย์ก็ตามที่เห็นครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ชุดสามตัวของอาจารย์มีอยู่สี่ชุดคุณผู้ชม มีหก สอง เจ็ด หก สอง แปด หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก ห้า แปด ในส่วนข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ สอง เจ็ด สอง แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็ อ่า สี่ แปดนี่ซ้ำกันนะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นแปด สี่เนาะ ตามนี้ครับส่วนชุดกันของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างสองชุด มีหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่ง แปดคุณผู้ชม เพิ่มเติมคุณผู้ชมหรือว่าชุดนี้จะจะเป็นสาม แปดนะครับ น่าจะใช่สาม แปดนะครับ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด สี่ แปดประมาณนี้คุณผู้ชมน่าจะเป็นสาม แปด ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของแอดความคิดพิชิตฝัน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดตั้มหนึ่งเก้าหนึ่งคุณผู้ชมหรือว่า ขอแค่คำขอบคุณนะครับมาตามสัญญาใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวคุณผู้ชมสองตัวสามตัวบนของอาจารย์ ชุดปราบเซียนอาจารย์ว่าอย่างนั้นครับขออนุญาตขยายตามนี้คุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์ตามนี้เลยชุดสามตัวก็จะอยู่แถวหน้านะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมชุดสามตัวถัดลงมา อยู่ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของแอดตั้มหนึ่งเก้าหนึ่งชุดปราบเซียน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของหนุ่มเหนืองวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า สองตัวบนแล้วก็เข้าสามตัวบนด้วยนะครับของอาจารย์มีเก้าห้าที่เข้าแล้วก็ห้าเก้าหนึ่งคุณผู้ชม ก็เข้าตัวกลับนะครับ หวยออกหนึ่งห้าเก้าเก้าสอง งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับหนึ่งทับสองทับหกห้า อาจารย์บอกว่าวิ่งลูดสองกับสามนะครับฟันสองเจ็ดตรงนี้คุณผู้ชม เลขวินเลขพวงของอาจารย์ก็สองเจ็ดเก้าหนึ่งสามเลขชุดของอาจารย์ก็สองหนึ่งสองสามสองเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดสามเก้า อาจารย์ ขีดเส้นใต้มาสองชุดนะครับมีสามหนึ่งแล้วก็ สองเจ็ด ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวคุณผู้ชมเก้าสองเจ็ด สองสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางหนุ่มเหนือ ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมหนึ่งทับสองทับหกห้า ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของลุงนินคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาลุงนินเข้าสองชุดเลยนะครับชุดสามตัวของอาจารย์มีห้าหนึ่งเก้า แล้วก็ชุดสองตัวบนของอาจารย์ก็มีห้าเก้านะครับติดมาด้วย ส่วนข้อมูลล่างผิดไปแต้มเดียวครับของอาจารย์มีหนึ่งเก้าคุณผู้ชม งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ข้อมูลบนของอาจารย์คุณผู้ชมก็จะอยู่ในส่วนด้านบนครับ อาจารย์บอกว่า บนเด่นสามกับเก้าคุณผู้ชมเด่นสามกับเก้า เลขชุดสามตัวของอาจารย์ก็มีแปดห้าสอง แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสาม สองตัวของอาจารย์ก็ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม ตามนี้ครับข้อมูลบนของอาจารย์ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับผู้ชมอาจารย์ให้แนวทางเด่นล่างมาที่แปดกับเก้า เลขชุดของอาจารย์ก็แปดสอง เก้าหกแล้วก็เก้าแปด แปดสอง เก้าหก เก้าแปด ตามนี้ครับแนวทางของลุงนิน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของเลขเทวาโชคลาภคุณผู้ชม ใบนี้จะเป็นแนวทางอีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับเป็นข้อมูลชุดสามตัวตัดเล่นสองตัวงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสองเก้าคุณผู้ชม แล้วก็ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับของอาจารย์มี หกเก้าห้าก็ จะประมาณนี้ครับสรุปว่าเข้าเก้าสองสองเก้า งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ หนึ่งกุมภาหกห้าเลขชุดสามตัวของอาจารย์ก็หกแปดสี่กับเก้าศูนย์ห้า สองตัวของอาจารย์มีห้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่คุณผู้ชม ตามนี้ครับเลขเทวาโชคลาภ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ บัวคำศรีนะครับบัวคำศรีงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสองเก้าคุณผู้ชม เข้าสองตัวล่าง ส่วนข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับของอาจารย์มีหนึ่ง สอง เก้ากับ ห้า หก เก้าก็จะประมาณนี้ครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ หนึ่งทับสองทับหกห้า ชุดสามตัวของอาจารย์ก็ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สองตัวก็สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดแล้วก็เจ็ด สามคุณผู้ชม ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สิบ อ่า หนึ่งทับสองทับหกห้าชัดเจน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของซองแดงมาแล้วใครรอแนวทางของซองแดงก็ มารับไปครับผมลงให้สองงวดก็เข้านะครับคุณผู้ชม เข้าหกแปดตรงนี้แล้วก็เข้าเก้าสอง งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์บอกว่าสั่งวิ่งแปดตัวเดียวนะครับ เลขชุดสามตัวของอาจารย์ก็สาม ห้า สอง เก้า แปด ห้า สาม ห้า สอง เก้า แปด ห้า สองตัวของอาจารย์ก็ห้า สอง ห้า สาม แปด ห้าแล้วก็แปด เก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมวันที่ชัดเจนนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนี้ครับแนวทางซองแดง ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า ห้าเก้า ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับส่วนข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ หลุดไปแต้มเดียวครับของอาจารย์มีสี่เก้าหนึ่ง หวยออกหนึ่งห้าเก้าคุณผู้ชมก็สรุปว่าเข้าสองตัวบนนะครับห้าเก้า งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวามือครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับผมจะขยายให้ดูเพิ่มเติม เรามาดูข้อมูลบนกันก่อนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ตามนี้คุณผู้ชม อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนมาที่ ห้ากับหกนะครับห้ากับหก เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็มีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า หก ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ก็มีศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า แล้วก็เก้า หก ตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับสามชุด สอง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็สี่ ส องห้า ข้อมูลบนผ่านไปคุณผู้ชมมาดูข้อมูลล่างของอาจารย์กันบ้าง แนวทางล่างของอาจารย์ก็ตามนี้เลยอาจารย์ให้แนวทางเด่นล่างมาที่ห้ากับศูนย์นะครับ เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งขออภัยครับห้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สอง อาจารย์วงกลมมาที่ ห้าสามนะครับห้าสี่ศูนย์สองแล้วก็ ห้าเจ็ดคุณผู้ชม ตามนี้ครับข้อมูลล่างของอาจารย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ วงในสายล็อกคุณผู้ชม ผมเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับแนวทางของอาจารย์มีเก้าห้าที่เข้า งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า แนวทางของอาจารย์จะเป็นแนวทางชุดสองตัวไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะเป็นบนหรือล่าง ก็มีอยู่ทั้งหมดแปดชุดคุณผู้ชม ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านครับ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ